บิงบิงแบบ
มา
บิงแบบไก่กู้
วัดคือ
เก็บของเก่าว่ะ
ขอจบสวยขอจบสวยขอจบสวย เฮ้ยโอ้โหเดอะพีค
<laughs> ไม่สวยแล้ว
ใช่พี่ เรียบร้อยกูว่าไม่สวยแล้วเจอกัน
ไม่สวยแล้วหัวระเบิด
แล้วแมทแบบแมทเล็กด้วยอ่ะ
มีมีรูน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 
บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้าอยู่บ้านฟ้า ย่องอยู่ตรงบ้านฟ้า ย่องไปทางเอ่อเอาบ้านฟ้าเป็นกลางนะแล้วก็โต๊ะจุดที่เราเกิดเป็นขวาบน หมูไป กลางล่าง
เออโอเค
เออ
หาตัวเต็ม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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่บ้านฟ้า อยู่บ้านฟ้าอยู่ อยู่บ้านฟ้า มาเนินแล้วมาเนิน ไปตรง หน้าประตูไปตรงหน้าประตูเร็ว
เดี๋ยวเราจะเล่นเนียนแข่งกับเขาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ย
ไอ้กูโดน
เห็นแล้วน่ะ
เห็น
หาเรื่องไฟ
ลองมันหลอกไฟ
ตัวเล่นขาวสองแล้ว
มันยึกยักมันยึกยักมันยึกยัก
เลยไปเลย
มันยึกยักมันยังวนหาอยู่เลย
เอามาเลยยังอยู่เลย
มันยังวนอยู่เลยมันยังวนอยู่เลยมันตามอยู่มันตามแล้วมันตามแล้วได้ได้ได้ทีเล่นละได้ได้ได้ทีเล่นละได้ทีเล่นละทิ้งเลย
มาแล้ว เฮ้ยแพ็กรูนมันนี่ว่ะ
เลยแกพี่แกแกแก
เฮ้ยลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน
เกีย จังไรแล้วไง
ปันอยู่ แกได้แกได้ปันอยู่
ลุกสองคนนะครับรู้จักเป้า
อยู่สองคน
ลุนอยู่ไหน
รูนอยู่ตรงรถนี่เนี่ย
โอเค
รถเครนเนี่ย
มัน
โอเคโอเคฉีกไปฉีกไปฉีกไป
อ๋อฝั่งโน้นเหรอไม่ใช่รถแตก
ฉีกไปเดี๋ยวแก
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งหิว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 ต
รถ
อยู่ไหม
ายยาก
ไปแล้ว
พับละพับละพับละ
ไม้ไปสี่แผ่นนะมั้งแต่เดี๋ยวคนเดียวอะ
บ้าเพิ่งแผ่นแรกแผ่นเดียวถามสิ
แผ่นแผ่นแรก
เออโคตรมั่วเลย มันเชื่อจริงเลยบูลลี่กันเองว่ะกูเลยเชื่อเลย
วิ่งมาด้วยกันเลย
ผมผม
วิ่ง
ผมเอง
วิ่งผ่านไม้อยู่ตลอดเว
แค่พี่วิ่งผ่านมันก็พับไปเองแล้วพี่อะ
วิ่งผ่านพับไปเองพูดมา
พี่คนเดียวพี่เดียว
ตายแล้วนะ
ได้
เออ จริง
กูจะเห็นกูจะเห็นว่าไอ้บาสพับไม้นะ
โอ้เดี๋ยว
ไม่พี่ผมไม่ได้พับไม้แต่ผมล้มไม้
ใส่หัวเหรอ
เอ้ยทำไมไม่บอกว่าล้มไม้เนี่ย
หมายถึงล้มที่ไม้อะหมายถึงนอนอยู่กับไม้อะ
โอ้โห
บ้าผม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 พับไม้นั้นไม้เดียวไม้ไม้ไอ้แมคโครอ่ะ
อ๋อโอ้โหรอบรอบเล่นได้สบายนะ
เออ
เอาไปหัวแตก
โอ้
มาเครื่องมาเครื่องติดแน่กูดูตรงแล้วเจอกัน
เฮ้ยเครื่องที่สิบอะบล็อกกันหน่อยเร็วๆ
บล็อกบล็อกก่อนบล็อกบล็อกบล็อกเครื่องติดให้หน่อยเอ้าไอ้บาสไม่บล็อกเลยวะ
โอ้โห เฮ้ยตรงไม้ตรงไม้
ยกไหมยกไหม
ตรงไม้ก่อน
ยกไหมยกไหม
ไอ้ผมมาโยกเยี่ยนใจเย็น
โอ้โหกูพับทำไม
นี่คาถาแกะหัว
<laughs> มาผิดลาย
แม่งเอ้ย มีดแบบยาวยาวยาวแท่งตรงเดะหักได้แต่ไม่งอ
เฮ้ยบานจะช่วยอือหือ
เอา
ไปแล้วไปอยู่แล้วจ้า
คิดว่ามีโบโลนะเนี่ยกูไม่มี กูไม่มีโบโลเพื่อน เอาผมเอาผมเอาผม เดี๋ยวชูให้เดี๋ยวชูให้เอ้ยทิ้งทิ้งทิ้งกลับไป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 แล้วกลับไปแล้ว
กลับไปกลับไปมันกลับไปไล่คนเจ็บมันกลับไปไล่คนเจ็บปั่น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 
กลับไปแล้วกลับไป
ปั่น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 
กลับจากจุดอ่อนแล้ว
พี่เรามาขอยืมต่อหน่อย
เอาบาสไปไหนอะ
เที่ยวเสือกมาอีก
บาสบาสวิ่งออกออกประตูแล้วพี่
ปั่นอยู่ตรงเนินเนี่ยที่วิ่งผ่านกันเมื่อกี้
โอเคโอเค
อุ้ย
พี่ชายน้องมาแล้ว
ปั่นก่อนปั่นก่อนปั่นก่อน
ไปรถจ้า
ไม่ช่วย
เนี่ยเนี่ยนี่ไง
โอ้
เรียบร้อย
ใส่หัวอีกแล้ว
หมวกไปแล้วสามอัน
ยโถเลย
เทพ
หมวกไปแล้วสามอันมันรอใส่ให้ผมเลยอันหนึ่งอะผมว่านะ
หมวกใกล้หมดแล้วมั้งเหลืออีกอันหนึ่งอะ
ใช่ครับเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ช่วยเองช่วยเองช่วยเอง มามามา เร็วๆจะไปช่วยเขา
เดินไปตรงสองคน
พี่มันมา ตีก่อนตีเครื่องก่อน ฉีกเลยมันมาแล้วมาแล้ว
พี่วิ่งให้มันเห็นเอง
ให้ให้ให้คนอยู่ไอ้ผมไปช่วยผมไปดึง
พี่โดนได้พี่โดนได้
อันนี้คือ อันนี้คือรูนแตกยัง
เออ
แตกแตกนานแล้ว
แตกแล้วครับแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว อีกคนหนึ่งถ้าถอนหัวเสร็จปั่นเลยก็ได้ครับ
โอ้ยสัตว์
ผมมาช่วยผมมาช่วย
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
มันมันก็ มันก็ก้าวไม่ได้อะมันไม่ใช่หรอก ไปไปไป กูว่าแหละไม่เป็นไรผมผมทีเดียวได้แล้วผมทีมนอนอยู่แล้ว
ได้เลยเพื่อนเอ้าทำไมกูไม่พับไม
เวรเลย้
โดนใส่หัวเลยว่ะ
โอเค
อย่าไม่ได้ล้มไม้นะไม่ได้ล้มไม้นะ
ครบ
ไม่ได้ล้มไม้นะอย่านะอย่านะ
ครับครับครับไม่ไปครับไม่ไปยังไงก็ไม่ไปครับเจ็บอยู่ครับ
เฮ้ยเบ็ดเมนเหรอโอ้โหเกินไป
เกินไปอะไรเบสเมนต์ก็มีไว้ให้ลงไปแขวนอยู่แล้วพี่มันไม่ผิดหรอกที่เขาจะเล่นอย่างนั้นอะ
คนอื่นเขาไม่แขวนไอ้เหี้ยแขวนกูไม่ใช่แล้ว
สตรีมเมอร์ไงรู้จักไหม
ไม่ต้องพิเศษกับกูมากมายก็ได้เล่นนั้นปกติอ่ะรู้จักปะ
พิเศษใส่ไข่ดาว
แล้วกูจะปั่นยังไงเนี่ยถ้ามันถ้ามันมาเนี่ย
อยู่ อยู่ อยู่ไหน อยู่ใกล้ๆอยู่
แม่งโคตรโล่งเลย
มันอยู่ไหนตอนนี้
เห็นผมเห็นผมดึงได้ โอ้ยยังไม่มีไม้โล่งจุ้งเลยกูแตก
ผมเลยเชื่อเขาเลย
มึงอะไรอ่ะนี่ไหน
แม่งไม่สเตลแล้วไอ้
กลับมา
ไม่ทันว่ะลงแล้วลงแล้วลงแล้วลงเบ็ดเมนชัวร์ลงไม้ลงไม้
ห่า
ไอ้เหี้ยไม่ทัน เข้าประตูทางไหมเข้าประตูทางไหมเข้าประตูทางไหมเอ้ยไม่เข้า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 
มันไม่ได้เข้า
ไม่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 เอาก็บอกไว้ก็บอกไว้ก็บอกให้รอครับ
แหม รายงาน
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปหาพี่ไปหาพี่ไปหาพี่ทีเดียว
ดูอีกแล้ว
เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้
โอเคโอเค
ไหนลองดิ้นดิลองดิ้นดิ
โอ้ย คนจะตายอยู่แล้วจะ
เออเอาโอ้อะไรเนี่ย
ชิบหายกู
เดี๋ยวเดี๋ยว ลุงไหนเขาจู้อยู่ใจเย็น
โอ้ กูเลยเชื่อแม่งเลย
กูโดนกูโดนทีเดียวกูแตกแล้ว
ก็มาดิ มึงมามาไอ้หน้าหมูมา
เออ เออเออเออมันก็หมูอยู่แล้วป่ะพี่
มึงไล่กูให้สุดด้วยนะมามามาให้สุดนะมาให้สุดนะ
เออมันก็หมูอยู่แล้วป่ะวะ
มาให้สุดนะ
มันก็ต้องหน้าหมูดิ หรือหรือหมูมันหน้าหน้าหน้าวัวอย่างนี้เหรอ
มาให้สุดนะมาให้สุดนะมึงไล่กูให้สุดนะ
ถ้ามันมาถ้ามันมาบล็อกบล็อกให้กูหน่อยนะกูติดปอดกำบังอยู่
มึงไล่สุดนะมึงไล่สุดนะมึงมึงจริงกับกูเปล่า มึงจริงกับกูหรือเปล่ามึงจริงกับกูหรือเปล่า
เออ เออไม้ไปแล้วแผ่นที่สองเจอกัน
อย่ามั่วดิอย่ามั่วดิบางบางทีก็ปักปั๊มกันเกินไปอะนะ
มาเนี่ย ที่ผมล้มๆนี่ผมไม่ได้เล่นสักแผ่นเลยนะ
ผมยังไม่ได้เล่นเลยแม่งไปตรงไหนแม่งไม่มีไม้ให้กูเจอกันทุกคน
บอกผมปะเนี่ยคุณทักษิณคุณบอกผมปะเนี่ย
แล้วก็ไปเครื่องรถไมคโครต่อเลย
สวัสดีบ้องแม่ หมดรุ่นก่อนนะแม่
เฮ้ยวิ่งเล่นว่ะทุกคนเอ้ยเอ้ยพี่พี่อออันนี้ตรงอะไรวะพี่
ไล่คุณทักษิณละไล่คุณทักษิณแล้ว
มีโทเทมครับ
ไม่มีแกะแล้ว
ตรงนี้ตรงไหน เหรอใช่เหรอ
แกะแล้ว
ไม้ไปไหนวะเนี่ยเออเขาเล่นแล้วเหรอ พี่เดียวจู
ถ้ามันมา
เฮ้ยแม่สัส
ปีนะเดี๋ยว
เฮ้ยเฮียมันหลอก หลอกดาว
ยึกยักมันยึกยักยึกยัก
ฉันหลอกเธอ
ต้องไปแกะ
เฮ้ยโดดมาแล้วกูยังโดนอีกเหรอวะเนี่ย
แกะหัวก่อนไหม ต้องไปแกะหัวก่อนไหม
ใช่แกหัวอยู่เครื่องเดินไวมาก
ใช่ใช่ใช่เก็บไปเลยเก็บไปเลยปั่นอยู่ปั่นอยู่
แน่แกะเลย
เออไม่ใช่วิ่งเล่นอยู่วิ่งเล่นอยู่วิ่ง วิ่งเล่นอยู่วิ่งเล่นอยู่พี่
ปั่นเลยปั่นเก้าเก้าไปเลยถ้าอยากปั่นอ่ะ
ไม่ผมวิ่งเล่นอยู่ผมวิ่งเล่นอยู่
นี่พันนี่
ผมไม่ได้ปั่น
ไม่ได้ปั่นแล้วคนจูเขาจะรู้สึกยังไง
ผมปั่นกันเองพี่ตอนเนี้ย
เฮ้ยเขาไล่อยู่นะลุง
พี่คิดว่าผมผมไม่ปั่นหรอกผมไม่ใช่ตัวแข่งขนาดนั้น
ตายยากไปก่อน
เครื่องต้องรถแมคโครผมมา
เจอกัน
นี่สองพัน
ปั่น
เก้าเก้าแล้วนะเก้าเก้าแล้วนะแต่ปั่นแต่ปั่นเต็มแล้วทุกคน
ใครไม่ปวดหัวนะระวังนะ
กำลัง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 อย่าจี้อย่าจี้รู้สึกโลกไปหมดแล้วเมาส์สั่นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไปรับไหม ให้รับไหม
เออมาเราเราต้องรับหนึ่งทีแล้วเดี๋ยวนะ
ไปรับก็ดีนะ มันต้องหลุดแล้วนะ
มาทำไมเนี่ย
มันต้องหลุดแล้วนะเครื่องเนี้ย เออ อะไรยำ
หลุดเสร็จผมติดเครื่องนะงั้นนะ
ไล่ผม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 ผมเฟสผมเฟสสองได้ได้ได้อยู่ผมอยู่ผม
ติดเลยติดเลยติดเลย
รักเล่นแม่เทพอยู่ผม
มีเครื่องตรงไหนอีกปะ มีเครื่องตรงไหนอีกปะ
ทำประตูอีก
ยิงให้ผมหน่อยยิงให้ผมหน่อย
ฝั่งหนึ่งอะ
โอเค thank you
เอ้ยยังก่อนน้องหมู ต้องเล่นไม้ละ
ไอ้เครื่อง
เจอกัน
โอเคเดวิดคิง
เป็นคุยไร
เล่นอยู่ไหนอะไรยังไง
เล่นเข้าแมทแถวครับแมทแถวข้ามมันฟ้า
ผมอยู่
เอาชิบหายเขาเข้า
ครับ
อีกหายก็ตรงนี้สิวะ
มาเข้าแม็กซิว ก็ตรงเดียวกันที่เราปั่นเนี่ยสิวะ
ลุงนะ มันยัดอ่ะมันยัดกับผมเลยมันรู้ว่าผมวน
นี่นี่เครื่องเครื่องเครื่องหลังมีเทพเครื่องหลังมีเทพเทพเมคาเทพเมคา
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
ผมรอไป
แมคโครแมคโครอาจจะไปกระทืบนะแมคโครอาจจะไปกระทืบนะเพราะว่าแฝงใกล้แมคโคร
ผมรอไป
ไม่ทืบมาไม่ทืบไปแล้ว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 ไม่ทืบไม่ทืบไม่ทืบ
มาไหนมาแม่สี่แถววะ
ผมรอไปช่วยผมรอไปช่วยผมรอไปดึงผมรอไปดึง
มันไปนะมันไป
แม่สี่แถวใช่ไหม
มันมันกลับมามันกลับมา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 แล้วกลับมาแล้วกลับมาดูกลับมาดูกลับมาดู
ไปหรือมามาหรือไปอะไรยังไงเตียนไขตะไบกันไก
เฮ้ยอย่าเข้าดิ กลับไปแล้ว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 กลับไปเครื่องกลับไปเครื่องกลับไปเครื่อง ปั่นปีได้คนนึงอ่ะปั่นปีไป คนที่อยู่ไกลอ่ะ
ใช่ใช่ผมปั่นอยู่ผมปั่นอยู่คุณบาส
ฉายเดี่ยวปั่นอยู่ฉายเดี่ยวปั่นอยู่
ใช่ใช่ผมขอปั่นหน่อย
เออมาสองคนเลยไปครับถ้าถ้าจะยัดอ่ะจริงๆเอาเอาจริงเอาจริง
เดี๋ยวลอกปั่นให้
เออแกงแกงไงมันหลอก เดี๋ยวผมอ้อมขวาเดี๋ยวผมอ้อมอ้อมอ้อมขวาให้
ต้องต้องต้องเข้าพร้อมกันอ่ะสองคนอ่ะไม่งั้นเขา
หลุมอยู่บ้านฟ้านะหลุมอยู่บ้านบ้านฟ้าตรงข้างนอก
เอ้ยมาแล้ว ลุงคนนี้ต้องโดนตีทีนึง
ไหนอีกคนนึงอ่ะ
นี่นี่กำลังมา
เฮ้ย
อยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยผม
เฮ้ย
เร็วเร็ว
เตะ ผมจะตาย
เฮ้ยทำอะไรเฮ้ยเฮ้ย
เลยมานี่มานี่วิ่งนี่เร็วเร็ว ดึงดึงเลยเดี๋ยวไปทิ้ง
เออ
เออไปไปไป
บล็อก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 ให้เพื่อนบล็อกให้เพื่อน
เครื่องแปดสิบเครื่องแปดสิบเครื่องแปดสิบ
เออเออ
ไปเลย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 
ทีเดียว
เครื่องเก้าสิบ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 
ติดแล้วเหรอเครื่องไมโคร โอเคพี่
มาฮิวมาฮิวมาฮิวกัน
อยู่ไหน ลุงลุงลุงฮิวให้ผมก่อน
หลังหลัง
เอ้า
ไอ้พี่โอดตาย
แตกเทพกูแตก
ทำไมไม่รู้
เทพเมคากูแตก
เถียกเร็ว
เฮ้ยครับ
มีโนวันปะเนี่ย
เจ็บอยู่ดิ
ไม่มี
ไม่มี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 
มามาเครื่องนี้ได้มาเครื่องนี้ได้ประตูนี้ได้ประตูนี้ได้
เฮ้ยลุงเขามาเขามา
มามาประตูนี้มาประตูนี้มาประตูเครื่องติดเร็วๆ
เขาไล่ลุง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 พี่
เชี่ยแล้วกูจะวิ่งไปเซฟไม่ทัน
โอ้ เฮียพับแล้ว
แม่ง
ลุงลุงนะลุงอะไรลุงเฟสอะไร
เฟสแรก
ผมเฟส
มีดมันยาว
โอเคโอเคได้ได้
สอง
มากเลยแบบยาวยาว
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยจะฮิว
เอออยู่ในแมสนี่เลย
ไม่ไม่
ฮิวอะไรผมไม่ได้เจ็บพี่ฮิวอะไร
ต้องเฟสสองแล้วเหรอวะ
พร้อมยังพร้อมยังไปเจ็บให้หน่อยไปเจ็บให้หน่อยไปเจ็บให้หน่อยไป
มาเลยเข้ามาพร้อมกันสองคนได้มีแทงหลังด้วย
อ่าผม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 ไอ้นี่ผมผมยอม
เจ็บให้หน่อย รอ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 
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งพี่ เจ็บให้แล้ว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 
มันไม่ทัน ปึ๊บเอา
โอ้
ได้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 บล็อก
สวย
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวบล็อกให้
ผมหน่อยบล็อกผมหน่อยมีวอลโล
บล็อกบล็อก
วิ่งทะลุแมนนะวิ่งทะลุแมนนะ ผ่านไม้นะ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 
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
สวยจ้าหน้าแหกสะแลกขาด
ไปเลย
ถอนเสาให้แล้วถอนเสาแล้วเพื่อความ
ไม่ใช่ว่ามีกั้นหน้าต่างเออกั้นประตูเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีถ้ามีผมต้องเฮ้ยแยกกันประตูอย่างนี้
ก็มาดิกูก็ย่อใส่มาดิ เออ
ไปแล้วเจอกัน
เออ รอดเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
เรามาฟังคอมเมนต์จากฆาตกรกัน
เฮ้ยเราเราเทพเทพเมคาเราแตกว่ะ
เทพอัคคีตาย เออเทพไม่คาใจ
เสียดายว่ะ
โอ้
มีดมันยาวยาว
คน ทองหลังพระแตกว่ะทุกคน
เฮ้ยมีเปิดเปิดประตูประตูช้าด้วยว่ะ
ไม่ช้านะเปิดปกติเลย
เฟรดดี้
<laughs>
แสดงว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ตีเป้าหมาย ใช่ ต้องมันมันมันไม่ค่อยได้แขวนเป้าหมายนี่
ไม่ช้านะเปิดปกติเปิดเปิดประตูแบบปกติเลย
เมื่อกี้ใครเป็นเป้าหมาย อ๋อพี่เดี่ยวไงแทงหลัง